เฮ้ยอันติแล้ว โหยังนี่หว่า
จะทำลายทุกสิ่ง
มาดิ ลำเร็ว ลำให้ ให้ลำอ่ะ
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและไลน์ แอท Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
แสดงว่าต้องดีเลยเยอะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ปัญหาเยอะอีกแล้ว YouTube ทำไมล่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฟลอเรนติโน
การกลับมาเดินบนโลกนี้อีกครั้งช่างคุ้นเคยเหลือเกิน
โหมึงแทงกูขี้ กูจะรูด กูจะรูดเลยแทงกูขี้
ในช่วงเวลาที่ ข้าได้เรียนรู้อะไรมาก
อืมไม่ได้เนาะ
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
ผมว่ามันยังหิวคลิปอยู่เว้ย เนี่ยผมว่าละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีเรายังไม่เกิด
การกลับมาเดินบนโลกนี้อีกครั้งช่างคุ้นเคยเหลือเกิน
มาเริ่มเต้นรำกัน
เมื่อเทียบกับศัตรู
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พวกเจ้าช่างง่ายดาย
Dragon and Slayer have appeared.
เชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
First blood.
Slayer has been defeated.
เลือดเร็วซะด้วย
An enemy has been defeated.
อย่าได้คิดจะหลอก
Double kill.
ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ใดจะควบคุมได้
Triple kill.
ฝากดู buff ฟ้าให้ที ระวังพุ่มไม้ด้วย ฝากดู buff ฟ้าให้ที
ก็เลยอยู่เนี่ย
คือความปรารถนาแห่งความมืดที่ไม่รู้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ฝากดู buff ฟ้าให้ฝากดู buff ฟ้าให้ที
ไม่มี
การเป็นตัว
ต้องการกำลังเสริม
ทำให้ข้าต้องทิ้งแต่ของที่ไม่จำเป็น
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
An ally has been defeated.
โจมตี
เชิญหน้าความเวิ้งว้างโดยไร้ซึ่งความกลัว
โอ้ยเฮียมันกดหลังป้อมงั้นเลยเหรอวะ
กล้าขัดขวางข้าจะพบจุดจบ
เป็นไปน้อง
ตราบที่มีชีวิตย่อมมีค่า
ระวังต้องการกำลังเสริม
เฮ้ยอันติแล้ว
จะทำลายทุกสิ่ง
โอ้ยังนี่หว่า
Defeated an enemy.
อ่า
Onslaught.
จะมาข้าง วิ่งออกเว้ยเป้าเดียวมันก็กากแล้วสนามอ่ะ
การกลืนกินคือความปรารถนาแห่งความมืดที่ไม่รู้จบ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
นึกว่าขัดแปะได้ตอนแรกไม่ยังไม่แปะเลย
กล้าขัดขวาง
แต่ก็เสียได้ไปเยอะอยู่
จะพบจุดจบ เชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
ไม่ได้ตังค์ตัวนี้
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เชิญหน้า
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Enemy.
โอ้เอาจนได้นะมึงเนี่ย
หน้ากับความพิโรธแห่งความมืด หยุดต่อต้าน
เอาดิไหวปะล่ะเอาไหวไหมเอาไหวไหม ไหวไหมไม่หนีด้วยเอา ไหวไหมน้อง พี่ก็พร้อมงัดว่ะ
ข้าจะพบความมืด จะทำลายทุกสิ่ง
ไม่มาดิมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้เชี่ย
หยุดต่อต้านแล้วเจ้าจะ
โอ้กูตาย ขอบคุณตันพื้นครับเฮียกูดาวหันพอดีอย่าหิวน้องอย่าหิวแรด
ปรารถนาแห่งความมืดที่ไม่รู้ หยุดต่อต้านแล้วเจ้าจะเห็น หน้ากับความพิโรธแห่งความเผชิญหน้าความเวิ้งว้างโดยไร้ซึ่งความกลัว เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวัง Abyssal Dragon ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs> ไอ้นี่มีความหวาดกลัวเกิดขึ้นในจิตใจละ
เดินหน้าความมืด จะทำลายทุกสิ่ง
Shut down.
หนึ่ง เฮ้อ
An enemy has been defeated.
ความมืดที่ไม่รู้จบ
มาดิ
Onslaught.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลำเร็ว ลำให้ ให้ลำอ่ะ
Team has destroyed a tower.
เข้าใจปะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
การเป็นตัวร้ายทำให้ข้าหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น
รวมตัว
การกลืนกินคือความปรารถนาแห่งความเผชิญหน้าความเวิ้งว้างโดยไร้ซึ่งความกลัว
เอาเอาเอายังไงล้มนะล้มนะ
เดินหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
ล้มนะ เชี่ยเจอว่ะ
จงเป็นพลังให้ข้า
เชี่ยเจอตัว secret แล้วว่ะ แม่งคิริโตะคุงเลยว่ะ
การกลืนกินคือความปรารถนาแห่งความมืดที่ไม่รู้จบ หยุดต่อต้านและเข้าใจ อย่าได้คิดดูดซับพลังทั้งหมดเพื่อสร้างสิ่งใหม่ การกลืนกินคือความปรารถนาความมืด จะทำลายทุกสิ่ง เดินหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด ข้า ข้าจะพบจุดจบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้อา ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้มันแบบคนคอมเมนต์แล้วที่ลุมเขาหรือเปล่าเนี่ย
Been destroyed.
อันนี้คือคนคอมเมนต์นะเอา
An enemy has been defeated.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
นี่มันออกตัดเลือด ไอ้ซ่า
Your team has destroyed a tower.
กูก็ ว่า โอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จารูด
Been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ตราบที่มีชีวิตย่อม กล้า ข้าจะพบจุดจบ หยุดต่อต้าน
โจมตี Dark Slayer
การกลืนกินคือความปรารถนาแห่งความมืดที่ไม่รู้จบ หยุดต่อต้านแล้วเจ้าจะเห็นความจริง
Ultimate.
อย่าได้คิดจะลอง ความเร็วและซึ่งความกลัว กล้า ข้าจะพบจุดจบ
โดนแล้วต่อยเหรอวะเมื่อกี้
Dark Slayer has been
เพื่อสร้างสิ่งใหม่
ดูมันเด้งเลือดดิเฮ้ยเอ้ย เชี่ยมัน เด้งที่สุดของอ่ะ
การกลืน
ที่มันเด้งน่าเกลียดจริง
ความปรารถนาแห่งความมืด
โอ้โห เด้งที่สุดของอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ก็
ข้าจะพบจุดจบ
จากแป้งแป้งแป้ง
การเป็นตัวร้ายทำให้ข้าหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น
เฮ้ยโอ้โห นี่มันบาบอมบานิโน่คอโคดิโน่นี่วะโอ้โห
Ally has been defeated.
การกลืนกิน ความปรารถนาแห่งความมืด
โอ้มีเป้าเพื่อนนะดิ
Defeated. Enemy
ผมโดนฉลามไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งขัด น้องเปลี่ยนรองเท้าละ รองเท้ากรอบไม่เหมาะละ
Enemy double kill.
เหี้ยฉลามแม่งมาพอดี แต่สวยละ
An ally has been defeated.
การกลืนกินคือความปรารถนาแห่งความมืดที่ไม่รู้จบ หยุดต่อต้าน การกลืนกินคือความปรารถนาแห่งความมืดที่ไม่รู้จบ กล้า ข้าจะพบจุดจบ การเป็นตัวร้ายทำให้ข้าหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
An enemy has been defeated.
สวย
หยุดต่อต้านแล้วเจ้าจะเห็น
ตีป้อมตีป้อม สวยครับพี่ชายผม
Team has destroyed a tower.
จะทำลายทุกสิ่ง
จุ๊บ เวอร์ ตัวแม่งมันนะผมบอกเลย
แสงและความมืดมิได้ถูกลิขิตให้เป็นศัตรูชั่วนิรันดร์
เหมือนจะดีเลยหนักกว่าเดิม อืม อะไรไม่ได้ดิครับที่แต่ผม เอ็ม วี พี คนดู เฮียตัวแก้ทางฟอเรนมาแล้ว
แสงและความมืดมิได้
กูเล่นไปสี่สิบเอ็ดเปอร์ตอนไหนวะ คือฟอเรนมันลำผมใช่ไหมไอ้สี่สิบเปอร์ ไอ้เชี่ย ดูซูปชิวจัดใช่ใช่นี่มันลำกูไปสี่สิบเปอร์ กูไม่ตาย โอ้ my god เคเคเค พอลำมันจัดเออมันลำมันก็จะเอาให้ได้อะมันเอาตัดเลือดด้วยอะไอ้เชี่ยมันจะเอาให้ได้จริง ฮิวอะนะ มันคือฮิวเหรอ ไอไอตรงช่องฮิวเหรอ ใช่ไหม ฮิวคือเด้งเลือดเหรอ นี่กูเด้งเลือดไปแสนสี่ <laughs> ไอ้เหี้ยตัว